ขอเสียงให้ลีน่าจังหน่อยแล้ว
ผู้ชายเปรียบเหมือนดอกไม้ริมทางเด็ดมันดอกมันก็โยนทิ้งไป
คุณลีน่ามีผัวมา7 คน
ผัวคนแรกก็ชอบเล่นการพนันคนที่สองเฮียชอบเล่นบอลคนที่สามก็เฮียอีก
เอางี้
เอาเสร็จบอกขอตังค์คนที่สี่นี่ก็เหี่ยว4 นิ้วคนที่ห้ารำคาญไอ้แก่มันต้องมาปั๊มหำมันอ่ะกูรำคาญกูนี่อยากชิบหายแต่มึงไม่ทำสักทีมานั่งปั๊มหำคนที่หกเนี่ยเอามัน เด็ก
เด็กด้วย
ไอคนที่เจ็ดเนี่ยมันเฮียมันจะมาหลอกเงินเราให้เราขายกิจการอะไรแล้วหอบเงินไปอยู่กับมันเราไม่เอาขอบอกเลยนะคะผัวของดิฉัน7 คน9 นิ้วก็มี11 นิ้วก็มีแต่ว่า4 นิ้วเนี่ยเยอะ